สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้เรา ได้มาต่อ ตอนที่สองนะครับ จาก ตอนเดินที่แล้วนะครับเณรชัยก็ได้ รู้สึกว่า มีลมพัดอื้ออึงเหมือนกับคืนก่อนนะครับ เณรชัย จึงได้ พูดในใจว่า ผีสาวตนนั้นคงมาเหมือนเดิมแน่นอนเลย อย่างที่ คาดคะเนไว้จริงๆเณรจ๋า เณรจ๋า ขี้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  แล้วโยมมีอะไรกับเณรเหล่าวันนี้ทำไมถึงได้ หัวเราะชอบใจ ฉันขอละนะจ๊ะ ช่วยมาเป็นตัวตายตัวแทนให้ฉันหน่อย เณรก็บอกแล้วไง ว่าเณร บอกให้โยมรักษาศีลไง โยมจะได้ไปผุดไปเกิดสักที จะต้องไม่เป็นภาระ จะต้องไม่เป็นทุกข์จะต้องไม่ จะต้องไม่มีสุขไม่มีทุกข์ อยู่ในขณะเดียวกัน แล้วโยมก็จะได้ไปผุดไปเกิด แล้วทำไงอ่ะจ๊ะ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เดี๋ยวเณรจะพูดให้ฟัง ไม่มีทุกข์ก็คือ ไม่ยึดติดในสิ่งที่โยมอยู่ ไม่ยึดติดในป่าที่โยมอยู่ ไม่ยึดติดในสิ่งที่โยมอยู่ ไม่ยึดติดในสิ่งที่โยมเป็น แล้วสุขล่ะจ๊ะ สุขนั้น พระอาจารย์ท่านได้บอกว่า ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ก็คือ มีสภาวะ มีสภาวะจิต ดวงเดียว คือไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว เพียงแค่นี้ โยมก็จะสามารถไปผุดไปเกิดเพียงแค่หนึ่งถึงสองปี โยมก็สามารถไปเกิดไปเกิดได้ ทำได้จริงเหรอจ๊ะ ได้สิ เดี๋ยวเณรจะพูดให้ฟัง ก่อนที่เณร เณรจะพูดประวัติของเณรให้ฟังก่อนที่เณรจะเข้ามาบวช และได้ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ จ้า ขอฟังหน่อยจ้า เรื่องเป็นมายังไงล่ะเจ้าคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เณรนั้น ถือว่าเป็นอันธพาลพ่อแม่ไม่ใส่ใจมากนัก ซึ่งมีอยู่วันหนึ่ง เป็นงานวัด เณรได้ไปงานวัดกับพวกพ้อง เณรจึงไปกับพวกพ้อง ได้ประมาณสักหนึ่งชั่วยาม ประมาณหนึ่งชั่วยาม เณรก็ได้ไปเห็นศัตรูที่เป็นคู่อริกัน จึงได้ชักชวนเพื่อน ให้ไปสกัดกั้นไม่ให้คู่อรินั้นมาจีบสาวอยู่ในหมู่บ้าน เมื่อพวกเห็นดังนั้น จึงได้ช่วยกันไปหาเรื่องวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน จึงได้เกิดการตะลุมบอนกันเกิดขึ้น ซึ่งเณรนั้นก็ได้เจ็บหนักอยู่พอสมควร พ่อแม่ของสามเณรจึงได้เอื่อมละอาในกิริยาท่าทางและอุปอุปนิสัยของสามเณรจึงได้จับบวชกับพระอาจารย์หมุน จังหวัดอุบลราชธานี และต่อมาสามเณรได้สำนึกว่าการได้ทดแทนบุญคุณและการเจริญภาวนาทำให้สามเณรนั้นมีความสุข สุขที่ใจ ใจนั้นจะมีความสุขได้ ต้องไม่มีสุขไม่มีทุกข์ อยู่ในเวลาเดียวกัน จึงจะถึงว่าเป็นความสุขที่จริง และไม่หลอกลวงตนเอง ไม่โกหกตัวเอง ตัดภาพในปัจจุบัน อ๋อ ดิฉันเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ เณรก็เป็นอย่างนี้นี่เองถึงได้มาบวช ใช่แล้วโยม อาตมาก็เหมือนโยมนั่นแหละ แต่ก่อน ถ้าใครมารังแกก็ไม่ได้ มาดูถูกก็ไม่ได้ ประวัติของเณรจึงไม่ธรรมดา ก็โยมก็ขอ สามเณรก็ขอให้โยมรักษาศีลเหมือนกับที่สามเณรทำ และโยมก็จะดีเอง เจ้าค่ะ แล้วดิฉันควรทำยังไงบ้าง หนึ่ง อย่างนั้นหนึ่ง โยมเอารักษาศีลห้าข้อแล้วกัน แล้วศีลห้าข้อนี้มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง ปาณาติบาต ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง อทินนา ห้ามลักทรัพย์ สาม กามี ห้ามเป็นชู้ลวกลูกเมียชาวบ้าน สี่ มุสาการพูดปด ห้า ดื่มสุราเมรัย หรือของมึนเมา และข้อสุดท้ายข้อที่หกที่ไม่มีอยู่ในศีลห้า ก็คือการนั่งสมาธิภาวนา อ๋อ อย่างนั้นหรือเจ้าคะ ข้าน้อยเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ สิ่งที่เณรพูด ข้าน้อยจะนำไปปฏิบัตินะเจ้าคะ เจริญพรตกเช้า ตกเช้า พระอาจารย์หมุน จึงได้ถามเณรว่า เณรชัยเป็นยังไงบ้าง วันนี้ดิ คืนนี้ไม่เป็นไรขอรับ วันนี้คืน เมื่อคืนนี้สบายดีขอรับ อ้าว แล้วพี่สาวไม่มากวนเหรอ ไม่ขอรับ ผมได้อธิบายให้โยมเขาเข้าใจว่า การเป็นตัวตายตัวแทนนั้น ก็คือการเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่เวียนว่ายตายเกิดไม่ไปผุดไปเกิด ต้องทำให้คนอื่นทรมาน และยังได้พูดเกลี้ยกล่อมให้เขาลดจากความสุขที่ตนเองมี และความทุกข์ที่ตนเองมี ให้เขาเพียรพยายามทำสิ่งที่ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุข ดีแล้วเณร เณรพูดได้ดีมาก ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขนั่นแหละ คือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วอีกคืนหนึ่งได้เข้ามาถึง ขี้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 วันนี้แปลก ทำไมไม่มีลมเนาะวันนี้ ดิฉันทำเองเจ้าค่ะ ดิฉันทำให้ลมพัดพายุเองด้วยฤทธิ์ของดิฉันเจ้าค่ะ งั้นเลยโยม อาตมาก็พลอยดีใจด้วย และโยมล่ะ คืนที่พระ คืนที่เณรบอกโยมทำไหม ทำเจ้าค่ะ แต่ก็ยากอยู่นะเจ้าค่ะ ที่จะทำได้ เณรก็เหมือนกัน ก่อนจะเป็นอันธพาล เณรก็เป็นคนดีได้ ก็ต้องใช้ความพยายาม โยมก็ทำดีแล้ว ทำทุกๆวันต่อไป โยมจะได้ไปผุดไปเกิด เจ้าค่ะ ดิฉันไปก่อนนะเจ้าค่ะ เจริญพรโยม ตกเช้าขึ้นมา เณรชัยจึงได้บอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ หลวงปู่ครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถอดกฎได้ไหมครับ วันนี้ ทำไมล่ะเณร ผมจะดูว่าสิ่งที่ผมทำไปนั้น ดูว่าผีสาวนั้น จะทำได้จริงอย่างที่พูดหรือไม่ ผมอยากดูครับ ก็ได้ เณร เดี๋ยวจะปักกฎสักสองสามคืน ตกคืนต่อมา เสียงอื้ออึงของลมพัดพายุ แต่ไม่มีหมอก แต่เต็มไปด้วยพระจันทร์ เณรชัยจึงแปลกใจว่าเอ๊ะผีสาวทำไมไม่มาวันนี้ อยู่ๆก็มีพายุแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็สงบลง ชี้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 ดิฉันมาแล้วเจ้าค่ะ เป็นไงบ้างโยม เณรบอกแล้ว เป็นไงบ้าง โยมสั่งสอน เณรสั่งสอนแล้วเป็นไงบ้าง ได้รับคำสั่งสอน เณรได้สั่งสอนแล้วโยมนำไปปฏิบัติหรือไม่ นำไปเจ้าค่ะ ดิฉันดีขึ้นมากเลยเจ้าค่ะ รู้สึกว่าร่างของดิฉันที่เป็นกายหยาบนี้ ได้ค่อยๆหายไปทีละน้อยทีละน้อย เออ อย่างที่โยมพูด สิ่งที่โยมมาปรากฏปรากฏตัวให้เณรเห็น ก็เห็นเพียงลางเงาเงาลางเงา จากที่โยมทำให้เณรเห็นเป็นตัวเป็นตน ทุกวันนี้ สิ่งที่เณรสั่งสอนไป คงจะใช้ได้จริงอย่างที่เณรพูดใช่ไหมล่ะ ใช่เจ้าค่ะ ดิฉันนำไปปฏิบัติรักษาศีลอยู่ทุกวันเจ้าค่ะ ร่างกายของดิฉันกำลังจะหายไป ถ้าตามถ้าทำตามอย่างที่เณรพูด แล้วรู้สึกสบายใจไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุข ไม่ยึดติด ยึดมั่นถือมั่น ในกายของเรานี้ ดิฉันก็รู้ถึงธรรมะแล้วเจ้าค่ะ ก่อนที่ฉันจะไปฉันขอพรหน่อยเจ้าค่ะ งั้นเณรก็จะให้พร เณรจึงได้สวดสัพเพสัตตาและต่อด้วยยะถา และจึงได้อธิบายเพียงเล็กน้อยว่ายะถานั้นคือเปรียบเสมือนน้ำที่หลั่งไหลมา ถ้าเราปฏิบัติ